สวัสดีครับน้องครับนะเรามาถึง topic ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ topic ที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับพี่จะวนกลับมานะครับใน concept ของโจทย์การหาพื้นที่แรเงาเนาะซึ่งเป็นโจทย์ที่มักออกบ่อยในข้อสอบเข้าม หนึ่งโอเคไหมและสิ่งสำคัญเลยก็คือโจทย์ข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบเข้าม หนึ่งนะครับโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับเอาจริงๆก็คือโรงเรียนเก่าพี่เองแหละนะครับนะอ่ะนะครับโจทย์ข้อนี้เรามีหลักการคิดยังไงพวกโจทย์พื้นที่แรเงาเรามาทบทวนกันฮะน้องครับหลักในการคิดนะ โจทย์พื้นที่แรเงานะครับ ถ้าน้องจำได้นะครับนะครับเราจะใช้หลักการว่าพื้นที่ใหญ่ ลบพื้นที่เล็กครับ คือน้องต้องมองให้ออกว่านะครับรูปของเราเนี่ยนะครับอะไรคือพื้นที่ใหญ่และอะไรคือพื้นที่เล็กโอเคป่ะอ่ะซึ่งถ้าน้องสังเกตดีๆน้องจะเห็นว่าไอ้พื้นที่แรเงาที่น้องต้องการตรงเนี้ยนะครับมันจะเกิดจากพื้นที่ใหญ่คือตรงนี้ เห็นไหมรูปสี่เหลี่ยมจัดละจัตุรัสอ่ะงั้นพี่ขออนุญาตนะลากเส้นซะหน่อย ตรงนี้ฮะ โอเคไหมนะครับมันจะเกิดจากพื้นที่นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหม อ่ะลบกับอะไรเราจะลบกับรูปนี้ดูนะอันนี้คือรูปใหญ่ ถูกไหมและอันนี้คือรูปเล็ก รูปเล็กคือรูปนี้ หรือถ้าพี่นะครับเอ่อเขาเรียกว่านะครับ ใส่สีเข้าไปเนาะนะครับก็คือรูปนี้ฮะ อนุญาตเติมสีเข้าไปหน่อย อันนี้เอออันนี้ อันนี้ เห็นไหมตรงนี้ตามพี่ทำไมฮะเออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะเห็นว่าไอ้รูปเล็กของเราคือรูปนี้ใช่ไหมเราเรียกว่านะครับพื้นที่ สามเหลี่ยมฐานโค้งนะ เราเรียกว่าพื้นที่สามเหลี่ยมฐานอะไรครับฐานโค้งฮะอ่านะฮะโอ้สามเหลี่ยมที่ทำไมมือสั่นอย่างนี้ล่ะ โอเคไหมนะครับอ่ะคราวนี้ประเด็นสำคัญก็คือถ้าสมมุติครับน้องไม่รู้สูตรพื้นที่ของสามเหลี่ยมฐานโค้งเนี่ยเราจะทำยังไงจริงป่ะจำไว้เลยนะครับข้อสอบเนี่ยนะครับถ้าเป็นห้องโดยปกติทั่วไปนะไม่นับห้องพวกกิฟตงกิฟเต็ดอะไรอย่างนี้นะครับเอ่อเขาเรียกว่าแนวการออกข้อสอบเนี่ยจะออกไม่เกินมาตรฐานนะฮะของความรู้ประถมใช่ป่ะนั่นหมายความว่าต่อให้น้องไม่รู้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมฐานโค้งเนาะนะครับน้องจะต้องมีหลักคิดคือมันจะต้องมีการเล่นแร่แปรธาตุจากสิ่งที่เราทราบใช่ป่ะอ่ะดังนั้นหมายความว่าแล้วข้อนี้เราจะหาพื้นที่สามเหลี่ยมฐานโค้งยังไงจริงป่ะอ่ะพี่ขออนุญาตนะครับถ้าพี่ทำการเอาลูกนะครับวงกลมลูกนี้ ออกมาวาดใหม่ โอเคไหมนะครับอ่ะน้องลองดูเนาะเป็นรูปนี้ และน้องสังเกตไหม ถ้าตรงนี้มันคือจุดศูนย์กลางของวงกลม นี่คือรูปสามเหลี่ยมฐานโค้งของเราครับ พี่วาดรูปก่อน เห็นปะ อ่ะตรงนี้ ตรงนี้โอเคไหมฮะงั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันจะทำมุม เก้าสิบองศาพอดีองศาพอดีโอเคไหมฮะนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าน้องครับถ้าน้องมองตรงนี้เป็นพิซซ่าหนึ่งถาด เรากำลังต้องการหยิบพิซซ่าตรงนี้มากี่ชิ้นหนึ่งชิ้นและไอพิซซ่าหนึ่งชิ้นเนี้ยมันทำมุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมกี่องศาเก้าสิบองศาถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องแบ่งพิซซ่าเนี่ยนะครับออกเป็นสี่ชิ้นเนี่ย ชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยทำมุมเก้าสิบองศาองศาดังนั้นมันก็เลยจะทำให้น้องได้ว่า ไอ้ตรงเนี้ยที่พี่แรเงาตรงเนี้ยทับไปเนี่ยนะครับไอ้พื้นที่ของสามเหลี่ยมฐานโค้งเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในสี่ของพื้นที่วงอะไรนั่นเองวงกลมนั่นเองตรงนี้ตามพี่ทันไหมเออเพราะฉะนั้นฮะเราก็เลยจะได้ว่าตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ ลบกับหนึ่งในสี่ฮะของนะครับพื้นที่วงอะไรครับวงกลมฮะ ซึ่งน้องสังเกตไหมครับว่าพื้นที่วงกลมน้องรู้สูตรป่ะรู้สูตรอยู่แล้วจริงป่ะอ่ะเพราะฉะนั้นเกมเกมนี้จบลงแล้วครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่นะครับสูตรคือด้านคูณด้านถูกไหม สูตรคือด้านคูณด้าน ลบกับนะครับหนึ่งในสี่ฮะของคือคูณใช่ไหมพื้นที่วงกลมคือพาย r กำลังอะไรครับกำลังสองตรงนี้ตามพี่ทันไหมฮะและน้องสังเกตนะโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าให้ติดในเทอมอะไรครับเทอมพายจริงป่ะนั่นหมายความว่าถ้าน้องดูฮะด้านของเราสังเกตก็คือนี่ ความยาวเท่าไหร่พอดีสี่ถูกป่ะงั้นตรงนี้ครับน้องก็จะได้ออกมาเป็นสี่คูณสี่ โอเคไหมนะครับลบกับตรงนี้ก็หนึ่งส่วนสี่ คูณพายฮะรัศมีวงกลมก็ใครเหมือนกันสี่เหมือนกันจริงป่ะงั้น r กำลังสองก็คือสี่คูณสี่เหมือนกัน โอเคไหมยากสุดคณิตศาสตร์ที่อะไรจ๊ะคิดเลขน้องครับสี่นี้กับสี่นี้ตัดกันก่อนจริงไหมงั้นสุดท้ายคิดเลขครับสี่ สี่ สิบอะไรครับสิบหกถูกป่ะและน้องก็ตรงนี้ฮะหนึ่งคูณพายคูณสี่ได้กี่พายครับสี่พายถูกป่ะโอเคไหมอ่ะและเขาบอกว่าพื้นที่ให้ติดในเทอมพายดังนั้นฮะคำตอบข้อนี้พื้นที่ก็เลยตอบสิบหกลบสี่พายตารางหน่วยนั่นเองครับเฮ้ยน้องครับถ้าเขาไม่ให้หน่วยมานะน้องต้องตอบในเทอมตารางหน่วยไปเช่นถ้าเขาไม่ได้บอกว่าความยาวเป็นสี่เซนติเมตรถ้าเป็นสี่เซนติเมตรก็ตารางเซนติเมตรแต่ถ้าเขาไม่ได้พูดอะไรเราถือว่ามันเป็นหน่วยงั้นเราก็เลยตอบเป็นตารางหน่วยนั่นเองฮะและนี่แหละครับคือหลักคิดของโจทย์พื้นที่แรเงาครับอย่าลืมนะพื้นที่ใหญ่ลบพื้นที่เล็กนั่นเองครับ